สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถยนต์มือสองราคาถูก มีหลายคนสอบถามลุงเข้ามาเยอะมาก ว่าอยากได้รถเก๋งมือสองในงบประมาณที่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ไม่จุกจิก วันนี้ลุงทำการบ้านมาให้แล้วครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสอง สำหรับคลิปนี้ลุงขอพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Car หรือว่า C Segment ก่อนนะครับ เพราะมันเป็นรถครอบครัวและมีคนสนใจค่อนข้างเยอะ ราคาที่พูดถึงนี้เป็นราคาที่ลุงเห็นซื้อขายกันโดยทั่วไป ไม่อ้างอิงจากราคาเต็นท์ เพราะราคาเต็นท์ตั้งขายได้ แต่ขายออกหรือเปล่า อันนี้ลุงไม่ทราบครับ รถที่ลุงคัดมาในวันนี้จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปี สองพันสิบ มีทั้งหมด แปด รุ่นด้วยกัน หนึ่ง Honda Civic Dimension อี เอส โฉมปี สองพัน สอง Toyota Corolla Altis อี หนึ่งสองศูนย์ ปี สองพันสี่ หรือเราเรียกว่าโฉมหน้าหมูครับ สาม Nissan Sanny Neo เอ็น สิบหก โฉม สองพันสี่ ชื่อเล่นในบ้านเราเรียกว่าโฉมท้ายแตงโม สี่ Nissan Tiida ซี สิบเอ็ด ปี สองพันสี่ โฉมนี้จะมีทั้งซีดานและฮัชแบ็กครับ ห้า Mitsubishi Lancer cedia ซี เอส สาม ปี สองพันห้า ครับ หก Ford Focus เอ็ม เค ปี สองพันห้า เจ็ด Chevrolet Optra เจ สองร้อย ปี สองพันสาม และ แปด Mazda สาม BK โฉม สองพันห้า มีทั้งซีดานและแฮชแบ็กครับ ทั้ง แปด รุ่นนี้จะมีเครื่องยนต์ขนาดตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า จนถึง สองจุดศูนย์ ครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันว่าทั้ง แปด รุ่นนี้มีข้อเด่น ข้อด้อย และความน่าสนใจแตกต่างกันแค่ไหน ถ้าเรามองเฉพาะขนาดของเครื่องยนต์ งบประมาณ หนึ่งแสน ส่วนใหญ่จะได้เครื่องยนต์ใหญ่สุดแค่ หนึ่งจุดแปด ครับ เพราะเท่าที่เห็น สองจุดศูนย์ ราคาเกินแสนหรือแสนอัพตลอด กลุ่มนี้ที่น่าสนใจก็คือ หนึ่ง Toyota Corolla Altis ครับ อี หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ลุงเคยได้มาต่ำสุดก็คือในราคา หกหมื่นแปดพัน ครับ ตัวที่สอง Nissan Tiida ซี สิบเอ็ด ตัวนี้เคยจับมาอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน และตัวที่สามก็คือ Ford Focus เอ็ม เค ตัวนี้เคยได้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ แต่ถ้าเรามองในตัวที่ ซี ซี ต่ำกว่าจะมีรถที่น่าสนใจอยู่ สาม รุ่นครับ หนึ่ง ก็คือ Honda Civic Dimension อี เอส สอง Corolla Altis อี หนึ่งสองศูนย์ หน้าหมู และ สาม Mitsubishi cedia ครับ โดยทั้ง สาม ตัวนี้ที่น่าจะต้องกังวลมากที่สุดก็คือเจ้าตัว Toyota หน้าหมู เพราะเราไม่รู้ว่าเป็นแท็กซี่มาก่อนหรือเปล่า หลายคนถึงไม่เลือกเล่นตัว หนึ่งจุดหก และจะดู หนึ่งจุดแปด มากกว่า เพราะกลัวว่าจะเป็นรถแท็กซี่ครับ กลุ่มรองลงมาที่น่าสนใจก็จะมี หนึ่ง Nissan Neo ครับ สอง Nissan Tiida และ สาม Mazda สาม BK แต่ในกลุ่มนี้จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราจะได้รถที่สภาพดี ไมล์น้อย ราคาไม่สูงมากครับ สำหรับใครที่จะเอารถยนต์ไปติดแก๊ส ลุงมีคำแนะนำแบบนี้ครับ ถ้าเป็นไปได้พยายามให้เลือกเครื่องใหญ่ไว้ อาจจะกินแก๊สมากกว่านิดนึง แต่ระยะยาวโดยรวมมันทนทานกว่าครับ ตัวที่นิยมเอามาติดแก๊สและขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน หนึ่ง Toyota Corolla Altis ครับ สอง Honda Civic Dimension อี เอส และ สาม Mitsubishi cedia ครับ นอกเหนือจากนั้นจะเป็นกลุ่มที่รองลงมาติดแก๊สได้ไหมติดแก๊สได้ครับ แต่มันจะมีอยู่ สอง รุ่นที่ควรจะต้องใช้อู่เฉพาะก็คือเจ้าตัว Chevrolet Optra เจ สองร้อย และอีกคันหนึ่งก็คือ Ford Focus เอ็ม เค ครับ ส่วนในเรื่องของอะไหล่ขอแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คืออะไหล่ในศูนย์บริการและอะไหล่จากเชียงกง ตัวที่ติดอันดับหาอะไหล่ง่ายที่สุดก็คือ Toyota Corolla Altis คุณสามารถเบิกอะไหล่ในศูนย์บริการได้ อะไหล่เชียงกงข้างนอกก็มีเหลือๆ รองลงมาก็คือ Honda Civic อี เอส ครับ จากนั้นก็คือ Nissan Neo Nissan Tiida และ Mitsubishi cedia ครับ ในกลุ่มสุดท้ายศูนย์บริการบางค่ายสั่งได้แต่มีราคาแพง แต่บางค่ายไม่มีศูนย์บริการให้สั่งแล้วครับ รถในกลุ่มนี้ถ้าไล่เรียงตามลำดับ Mazda สาม Ford Focus และ Chevrolet Optra ครับ ในกรณีของ Chevrolet Optra ดูในบ้านเราอาจจะดูมืดมนครับ แต่ทางออกแนะนำให้ดูร้านค้าช้อปปิ้งออนไลน์มีของเยอะอยู่ครับ ในส่วนช่วงล่างและการขับขี่โดยส่วนตัวช่วงล่างค่อนข้างใกล้เคียงกันหมดครับ แต่กลุ่มที่จะเด่นขึ้นมาและดูสมรรถนะดีกว่าเพื่อน อย่างแรกผมให้ Mazda สาม BK ครับ สอง Chevrolet Optra เจ สองร้อย และ สาม Ford Focus เอ็ม เค นอกเหนือจากนั้นจะเป็นช่วงล่างพื้นๆเบเบ ไม่ได้ถึงกับแย่แต่อยู่กลางๆครับ ในเรื่องของการดูแลรักษาช่วงล่าง กลุ่มที่ดูแลง่ายสุดก็คือจะเป็นกลุ่ม Toyota และ Honda ครับ นอกเหนือจากนั้นก็ตามสภาพ แต่ ตัวที่จะมีปัญหาหลักๆก็น่าจะเป็นตัวของ Ford แล้วก็ตัว Mazda ครับ ซึ่งอะไหล่บางตัวอาจจะไม่มี ลุงแนะนำให้ลองไปเช็คดูที่ ซี เจ Auto ก่อนครับ เพราะมันสามารถคุมราคาซ่อมได้ด้วย กับคอนโซลกลางและแดชบอร์ด โดยส่วนตัวมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ แต่ถ้าที่ลุงชอบและลุงว่ามันโอเคก็คือตัว Mazda สาม แล้วก็ Honda Civic ครับสำหรับในเรื่องความทนทานเกี่ยวกับเรื่องสีเรื่องวัสดุ ลุงว่าใกล้เคียงกันครับ เพราะรถในยุคนี้ชอบทำสีเงินมิเลเนียม เวลาใช้งานไปนานๆซีดลอก ในเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ เครื่องใหญ่กว่าก็จะเสียเปรียบในเมือง แต่ออกต่างจังหวัดก็จะดีกว่า โดยส่วนตัวลุงก็ยังชอบตัวรถเครื่องใหญ่ครับ ใครใหญ่กว่าเล่นตัวนั้น เช่น ถ้ามี หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด ก็เลือก หนึ่งจุดแปด ครับ หรือถ้ามีใหญ่กว่านั้นก็เป็น สองจุดศูนย์ เพราะโดยรวมโอเคกว่า การที่รถเครื่องใหญ่อย่างที่บอกไปแล้ว มันเอามาติดแก๊ส กินกว่านิดเดียวครับ แต่ได้ความทนทานมากกว่า ถ้าเรามองเฉพาะใช้น้ำมันล้วนอย่างเดียว ตัว Mazda สาม กับ Ford Focus จะดูกินน้ำมันกว่าเพื่อนครับ ถ้ามองเฉพาะ Performance โดยรวมไม่เกี่ยวกับอะไรเลย ลุงชอบ Mazda สาม Ford Focus และ Chevrolet Optra ครับ ลุงว่า สาม ตัวนี้ถือว่าขับดี พวงมาลัยดี ช่วงล่างดี อาการประจำรุ่นที่ดูจะน่ากังวลมากที่สุด และหลายๆคนกลัวก็คือ Chevrolet Optra ครับ เพราะปัจจุบันตัวค่ายรถยนต์ไม่ได้อยู่ในบ้านเราแล้ว แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นครับ อะไหล่ยังค่อนข้างมีเยอะ แต่ที่สำคัญถ้าคุณจะเล่นรถรุ่นนี้ ลุงแนะนำว่าควรจะทำการบ้านเรื่องอู่บริการก่อนครับ ถ้าคุณหาอู่เฉพาะได้มันจะค่อนข้างโอเค กลุ่มที่น่ากังวลรองลงมาก็คือตัว Mazda สาม และ Ford Focus ครับ โดยรถสองตัวนี้จะเป็นรถที่เป็นค่ายพันธมิตรกัน ตามที่เรารู้กันดีอยู่แล้วครับ อะไหล่ Mazda สาม โฉมนี้ประกอบนอก ราคาอะไหล่เลยค่อนข้างสูงครับ สำหรับ Ford Focus ราคาอะไหล่ศูนย์ก็จุกเหมือนกัน แต่มันสามารถหาได้ในคลับหรือตามเชียงกงได้ครับ เอาเป็นว่าทั้งสองตัวนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ขึ้นอยู่กับว่าใครทำการบ้านได้ดีกว่า ก็จะได้ราคาอะไหล่ถูกกว่าครับ ถัดมาคือรถในตระกูลนิสสัน โดยส่วนตัวลุงว่ามันเป็นรถที่มีพื้นฐานซ่อมง่ายครับ ไม่ได้ดูจุกจิก แต่ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมในต่างจังหวัดค่อนข้างกลัวกันนัก ลุงได้คุยกับสมาชิกในช่องหลายๆคนครับ อยากเล่นนิสสัน แต่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ภาคใต้ ไม่มีใครแนะนำสักรายเลย อาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องดูก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความร้อนครับ ตัวรถที่มีเครื่องยนต์ใหญ่ๆ เวลาเราไปดูรถหรือต้องการจะซื้อรถ อยากให้เช็คเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิน้ำก่อนครับ ดูว่ามันขึ้นสูงกว่าปกติไหม ลองขับดูมันมีอาการไหม ฝาโก่งไหม อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของน้ำคูลแลนต์ครับ สำหรับใครที่ใช้ Toyota แล้วใช้น้ำ coolant ของ Toyota ลุงต้องบอกว่ามันค่อนข้างกัดครับ ตัวที่เป็นน้ำ coolant สีชมพูนะ หลายคนที่ใช้รถ Toyota จะนึกออก เวลารถที่มันไม่เคยใช้งานมาก่อน หรือมันเลิกใช้ไปนานแล้ว แล้วมันมีสนิมอยู่ในระบบ เราเอาน้ำ coolant ของ Toyota มาใช้ ส่วนใหญ่มักจะพังครับ เพราะมันกัดเละ สำหรับรถมือสองที่ไม่เคยใช้มาก่อน ลุงอยากแนะนำให้ไปใช้ coolant ตัวที่เป็นสีเขียวนะ หรือบางคนเรียกเลือดเอเลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ และถือว่าช่วยลดระดับอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งครับ ถ้ารักที่จะเล่นรถเก่า อย่าลืมครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำทั้งหมด หม้อน้ำ ปั๊มน้ำ วาล์วน้ำ ข้อต่อ ควรจะต้องดูแลให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยครับ ถ้าคุณดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดี รถคุณแทบจะไม่มีปัญหาแน่นอน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือรถที่ทำกลับครับ โดยเฉพาะรถในตระกูล Lancer หลายคนชอบเอาไปแต่ง part เอาไปแต่งซิ่งมาเรียบร้อยแล้วครับ พอจะขายทำกลับสภาพเดิม แยกของแต่งขายออก เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่น Lancer ต้องดูให้ดีๆครับ สำหรับกลุ่มนี้อีกตัวหนึ่งที่ควรจะต้องดูก็คือ Altis ครับ เพราะรุ่นนี้เป็นแท็กซี่เยอะในเครื่อง หนึ่งจุดหก คุณอาจจะต้องเช็คดูดีๆ วิธีการดูอยากจะให้ดูเกี่ยวกับเรื่องเล่มครับ ดูที่เล่มก่อนว่ารถคันนี้จดทะเบียนในปีไหน ถ้ามันกระโดดมาก ให้ตั้งเอาไว้ก่อนเลยว่า มันเป็นรถแท็กซี่แปลงมาหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสภาพภายในห้องโดยสารครับ การที่เป็นแท็กซี่มันจะผ่านมือคนมาค่อนข้างเยอะและร้อยพ่อพันแม่ เพราะฉะนั้นถ้าสภาพภายในห้องโดยสารไม่ค่อยดีหรือดูมันผิดปกติ ให้ตีไว้ก่อนว่าเป็นรถแท็กซี่ครับ ทั้ง แปด รุ่นที่พูดมานี้ ถ้ามองว่าจะต้องการใช้ในชีวิตประจำวัน ลุงมองมาทั้งหมด ห้า รุ่นครับ หนึ่ง Toyota Corolla Altis สอง Honda Civic Dimension สาม Nissan Tiida สี่ Nissan Neo และ ห้า Mitsubishi cedia ครับ ทั้ง ห้า รุ่นนี้การซ่อมค่อนข้างใกล้เคียงกัน จะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดเล็กน้อยก็คือในเรื่องของค่าซ่อมครับ เราต้องยอมรับว่าค่าย H ราคาอะไหล่ค่อนข้างสูง เพราะมีบางส่วนที่เป็นของเล่นของแต่งด้วยครับ ถ้ามองว่าในรถกลุ่มพื้นฐานโดยทั่วไป ลุงมองว่า Toyota ค่อนข้างจะดูดีสุดครับ ส่วน Honda Nissan แล้วก็ Mitsubishi ลุงว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนัก สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือในส่วนของ Mazda สาม Ford Focus และ Chevrolet Optra ในกลุ่มนี้ลุงอยากจะมองว่ามันควรเป็นรถคันที่สองของบ้าน หรือเป็นรถสำรองมากกว่า สาม ตัวที่ว่านี้เล่นได้ไหม ลุงบอกว่าเล่นได้ครับ แต่คนเล่นต้องมีความรู้ความเข้าใจและต้องทำการบ้านเยอะหน่อย เช่น หาแหล่งที่ซื้ออะไหล่ หาอู่เฉพาะทาง และ วิธีการซ่อมครับ ศึกษาไว้เป็นข้อมูลบ้าง ถ้าคุณทำได้แบบนี้ก็สามารถเล่นได้ครับ แบบสบายๆด้วย เพราะราคารถต่ำอยู่แล้ว ลองตัดสินใจกันดูครับ ลุงหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ